กระจกนาฬิกา Watch Glass คือชิ้นกระจกเว้าซึ่งใช้วางเพื่อให้ของเหลวระเหย ใช้วางเพื่อให้ของเหลวระเหย ใช้ใส่ของแข็งเวลาชั่งน้ำหนัก ใช้เป็นที่ปิดบีกเกอร์ และใช้ใส่เพื่อให้ความร้อนแก่สสารจำนวนน้อย ประโยชน์อื่นๆนะคะ ได้แก่ การใช้ปิดเพื่อป้องกันฝุ่นหรือสสารอื่นๆ ไม่ให้เข้าไปในบีกเกอร์ กระจกนาฬิกาไม่ได้ปิดบีกเกอร์อย่างสมบูรณ์ กระจกนาฬิกานั้นใช้สำหรับปิดบีกเกอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆ เพื่อป้องกันสารอื่นๆ หรือฝุ่นละอองตกลงไปในสารละลายที่บรรจุอยู่ในบีกเกอร์ และใช้เพื่อป้องกันการกระเด็นของสารละลายออกจากบีกเกอร์ เมื่อทำการทดลอง เช่น การต้มสาร การเก็บรักษานะคะ หนึ่ง ทำความสะอาดหลังจากการใช้งานให้สะอาด สอง นะคะ เช็ดให้แห้งและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ